มาแล้ว มาอะไรวะ มาทำไม กะปอมยักษ์ ดูดิ ก็ไม่กลัวเลยเนาะ ก็ย้านข่อยแหน่ เห็นว่าก็ได้ ข่อยก็นั่งอยู่นี่ ก็ย้านข่อยแหน่ นี่คือวัดที่มาพักนะครับ รอว่าท่านรองเจ้าคณะอำเภอท่านจะให้ไปอยู่วัดไหนนะครับ หาอะไรวะ ฮะ หาอะไร กะปอมบ้านข่อยตัวใหญ่บ่พี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่ไหมฮะ ตัวใหญ่ไหมครับ เนี่ยฮะ มาดิ มาดิ มันซูม มา กินอะไรมา <laughs> อยู่แถวริมน้ำ เปล่าอะ มันตัวใหญ่มาก หาตัวเล็กๆ มาเลี้ยง นี่มามองเราอีกนะ ไม่ไปอีกนี่ นี่ <laughs> ทำหน้าทำตาดู ดู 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 <laughs> วัดไม่ใหญ่มากนะครับ นะฮะ ท่านก็จะรอเช็คประวัติดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ โยมแม่โยมยายที่ขอนแก่นก็โทรมาเมื่อวาน นอนเซยเลยวะ ดิ ดูดิ หามดหาแมงกินนะ ธรรมชาติของสัตว์นะ ชีวิตตามวิถีชีวิตของแต่ละสัตว์ เฉยแท้ คิดถึงจ๋อนะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ